ซาวะตัว Time Warp นะครับ ก็ ห้าสี่ ตัวนี้ skill ห้าเท้าสี่นะครับ เป็น box to box ที่เก่งมากๆ แนะนำว่าตำแหน่งที่เล่นเนี่ย เอาไปเล่น box to box แหละดีสุดแล้วนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าพลังงานดีมาก พลังงานหมายถึงมันวิ่งขึ้นลงอ่ะ ดีสุดๆเลย เป็นหนึ่งในตัวที่ผมรู้สึกว่า เอ ไอ มันขยับให้เยอะมากๆ เยอะแบบขึ้นทั้งขึ้นทั้งลงอ่ะ ตอนขึ้นก็ขึ้นสุด ตอนลงก็ลงมาสุด ทำให้stamina เก้าสิบสี่ แม่งเหมือนจะยังไม่พอเลย จริงๆมีมี Relentless ด้วยนะ แต่เหมือนจะไม่พอนะครับ ข้อดีของตัวนี้คือจ่ายบอลเนี้ยเป็น box to box ที่หลายคนอาจจะชอบคล้ายๆผมคือชอบ box to box ที่มันมีความคล่องตัว มันเหมือนมันเพิ่มมิติในการเล่นก็คือคล่องด้วย บุกได้ด้วย แล้วก็ลงมาช่วยเกมรับได้ด้วย แน่นอนนะครับ สิ่งที่มันมาดีขนาดนี้ สิ่งที่มันต้องแลกก็คือราคา อืม ถ้าให้คะแนนนะ ให้เยอะมากไม่ได้เพราะราคามันแพงมาก ดังนั้นเอาไป หก คะแนนพอ ให้เยอะกว่านี้ไม่ได้เพราะราคาแรงๆ